อันนี้นะครับเป็นระบบ off grid นะครับ แผงเราใช้เยอะนะที่นี่ รวมๆกันก็ ประมาณสัก รวมๆ20 25 แผงได้นะครับ ก็จะมี high volt 1เครื่องนะครับ low volt 2เครื่อง นะครับ แบตเตอรี่3โมดูลนะครับ ที่เราใช้นะ ทั้งหมดเลย แบตเตอรี่เราใช้4โมดูลนะครับ1 2 3 4ก็คือ150 120 2 2 3 4 1แล้วก็มี control charge มีปั๊มน้ำระบบที่นี่ก็ มี ฟังก์ชันอะไรใช้งานที่เยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่ออกแบบมาสำหรับใช้งานใน ธุรกิจนะครับ ไม่ได้ใช้ตามบ้าน ก็จะมีฟังก์ชันเลือกการใช้งานอะไรก็เยอะนะครับ ที่นี่ไม่ได้ เน้นความสวยงามอะไรมากมายนะครับ เน้นใช้งานได้จริง ให้ทุกคนดูแลระบบได้นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์วัสดุที่หาได้ในตลาด ไม่ได้จัดสเปคอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ใช้ของธรรมดามาทำให้มันใช้ได้จริง เน้นประหยัดต้นทุน นะครับเพื่อนๆสนใจโซลาร์เซลล์ในงานระบบ ผมเคยมีช่อง YouTube นะครับ มีคนดูร่วมๆเกือบหมื่นแล้ว นะครับ ชุดนี้ผมทำอยู่ประมาณสัก3 ปีนะครับ วิดีโอก็คือช่องมันบินไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาทำวิดีโอนี้ใหม่ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อันนี้มาดูด้วยกัน นะครับถ้าโซลาร์เซลล์ใช้งาน เยอะๆก็ต้องแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ ใช้งานได้จริงนะครับ ในธุรกิจเราก็ใช้สบายเลย โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ตามนี้เลย